วีรศักดิ์ ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาครับ ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตามีแหล่งท่องเที่ยว ที่เด่นๆอยู่ สามสี่ จุดนะครับจุดที่หนึ่งคือจุดที่นี่ที่เรายืนตรงนี้คือที่แหลมโตนดนะครับ ซึ่งมี จุดเด่นคือมีปะคาคารและก็ชายหาดที่สวยงาม จุดที่สองคือจุดที่เกาะไหนะครับ ซึ่งมีหาดสวยงามและก็มีจุดชมวิวนะครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว จุดที่สามคือจุดที่เกาะรอก นะครับเป็น แหล่งที่ นักท่องเที่ยวชื่นชมมากนะครับมีชายหาดที่ขาวน้ำทะเลสวยมากแล้วก็มีสัตว์น้ำสัตว์ทะเลหายากอยู่จำนวนมาก นะครับจุดที่สี่คือแหล่งน้ำที่สำคัญ ที่เกาะห้านะครับซึ่ง เป็นที่ชื่นชอบของนักดำน้ำทั่วโลกที่มาเที่ยว การจัดการอุทยาน หลังจากเจอวิกฤตเรื่องโควิดฮะ การจัดการวิถีใหม่หรือ New Normal เนี่ย คือวันนี้เราได้รับการประสานจากมูลนิธิ นะครับเรื่องเกี่ยวกับรณรงค์เรื่องไม่สูบบุหรี่ อุทยานมีความพร้อมในเรื่องอุทยานไม่สูบบุหรี่ นะครับเรา มี จัดสถานที่ไว้สูบบุหรี่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว แล้วก็ห้ามเด็ดขาด ในแหล่งอุทยานที่ ชายหาดแล้วก็ต้องสูบที่เจ้าที่จัดให้เท่านั้น นะครับถ้าต้องเที่ยวมาเที่ยวถ้าใส่ใจเรื่องนี้เพราะว่าการสูบบุหรี่นี่เป็นเรื่องไม่ดี ทำลายสุขภาพและทำลายคนอื่นด้วย ทำลายคนที่เรารักนะครับแล้วก็ทำลายสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนะครับถ้าสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้ง เกลื่อนกลาดทำชายหาดเนี่ย ลองคิดดูดิว่าถ้าก้นบุหรี่ลงไป แต่นักท่องเที่ยวมาเจอก้นบุหรี่ที่ชายหาดนี่เสียความรู้สึก มาครั้งเดียวเขาหายไปไม่มาเที่ยวอีกนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมประกาศเลยว่าอุทยานหมู่เกาะลันตานี่ มีความพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยววิถีใหม่ สำหรับจังหวัดกระบี่นะครับเพื่อให้ทุกคนมาเที่ยวแล้ว มีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดจากโรคด้วยนะครับเที่ยววิถีใหม่ นะครับเรารักท่องเที่ยวเรารัก แหล่งธรรมชาติให้อยู่แบบนี้นานๆนะครับสวัสดีครับ